ก็สวัสดีน้องโซนกับน้องไบร์ท วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อ สี่ทุ่มห้าสิบนาที ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวโควิด อ่า มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งในช่อง น้ำฝนคนแปลงร่าง อ่า เป็นช่อง อ่า เป็น เป็นเนื้อหามันคือ เป็นกล้องหน้ารถที่พ่อได้ บันทึกไว้ ตอนนั้นโซนเกิดได้ สาม วัน โควิด เขาเรียกว่าโควิดสิบเก้า โควิดสิบเก้า เนี่ยเพิ่งเข้ามาได้ ปีแรก ชื่อแรกมันชื่อ อ่า มันชื่อว่า โรคโคโรนา โคโรไลนา อ่า ชื่อมันตอนแรกมันจะเป็นชื่อโรคโคโรไลนา ตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็นชื่อโควิดสิบเก้า ตอนนั้นประเทศไทยมีคนตาย สี่ คน น้องโซนเกิดได้ อ่า สามวัน จนมาถึงวันนี้น้องโซนก็จะ มีนาเนี้ย น้องโซนก็จะสองขวบแล้ว ครอบครัวเราก็มีพ่อ ที่เพิ่งจะเป็นโรคโควิดคนแรก อ่า การติดน่าจะติดจากที่โรงพัก เพราะว่ารอบเนี้ย ที่โรงพักเป็นพร้อมกัน หก คน อ่า ก็เลย สาเหตุน่าจะติดมาจากโรงพัก เพราะเป็นพร้อมกัน หก คน อาการก็คือ ช่วงบ่ายๆวันที่ สิบเก้า เนี่ย พ่อได้ไปเข้าเวรที่โรงพัก อ่า แล้วก็มีผู้กอง ผู้กองคนหนึ่งได้เดินมาที่ห้องวิทยุ แล้วก็บอกว่า อ่า มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบาย อยากจะฉีดยา ก็เลยให้คนขับรถเนี่ยพาไปที่คลินิกในเครือ แล้วตั้งแต่ตอนนั้นปุ๊บ พ่อก็ มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว อ่า เหมือนจะไม่สบาย แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ก็ จากบ่ายก็สู่ตอนเย็นก็ไม่ได้กินยา เพราะคิดว่าน่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดา น่าจะหายเอง กลางคืนก็มีอาการหนาวนิดนึง น่าจะมีไข้นิดนึง แต่ไม่เยอะ พอเช้ากลับมาถึงบ้าน อ่า แม่ฝนก็ให้ตรวจโควิด ช่วงเวลา สิบโมงเนี่ย ก็ตรวจ ตรวจ เอ ที เค ก็ไม่พบ ก็ปกติ ก็ อ่า เล่นกับน้องโซน เล่นกับน้องไบร์ทจนถึง ห้าทุ่ม ห้าทุ่มเนี่ยน้องโซนก็นอนห้องหนึ่ง น้องไบร์ทก็นอนห้องหนึ่ง พ่อกับแม่ได้ลงมาข้างล่าง วันนั้นเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ เนี่ย อ่า น้องโซนต้องไปโรงเรียน การที่จะไปโรงเรียนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะต้องตรวจโควิดก่อน เพื่อที่ลูกถึงจะไปโรงเรียนได้ ซึ่งน้องไบร์ทเป็นวันหยุดเพราะว่าที่โรงเรียนไบร์ทเนี่ยมีติดโควิด เขาเลยให้หยุด แล้วก็เปิดวันที่ ยี่สิบแปด น้องไบร์ทก็เลยได้อยู่บ้าน อ่า น้องโซจะต้องไปโรงเรียนก็เลยตรวจโควิด ผลปรากฏว่าเป็นบวก ก็ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง โดยให้หน่อย อ่า เพื่อนแม่ชื่อหน่อย อ่า เอาที่ตรวจโควิดมาให้ ก็ตรวจอีกรอบหนึ่งก็เป็นบวก คืนนั้นก็เลย อ่า ให้แม่ฝนนอนข้างบน คุณพ่อนอนข้างล่าง เช้ามา อ่ารถกระบะ ยางแตะ ยางหลังมันรั่ว ก็เลยให้ต้อง ต้องให้ลุงเอี้ยงเนี่ยเลิกงาน แปดโมง มาเอารถกระบะไปเปลี่ยนยางก่อน เพราะว่าเราจะต้องทิ้งรถปาเจโร่ไว้ เพราะว่าโซนกับไบค์จะต้องนั่งคาร์ซีท ก็เลยทำให้เสียเวลาไป กว่าจะลุงเอี้ยงจะกลับมาก็เกือบ น่าจะเก้าโมง เกือบเก้าโมงกว่า เพราะว่าคุณพ่อไปถึงที่สมิติเวชเนี่ย สิบโมง ก็เดินไปที่แผนก ตรวจ อ่า แผนก ตรวจทางเดินหายใจ เขาบอกว่าคิวเต็ม จะต้องมาใหม่โดยเริ่มแจก คิวแรกเนี่ยตอน แปดโมง ก็เลยต้องกลับมานอนบ้าน อ่า กลับมานอนบ้านก็ อยู่นอกบ้านอย่างเดียวเลย ไม่ได้เข้าบ้าน ให้โซน ให้ไบค์ ให้แม่ฝนอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ จนสามทุ่มเนี่ย แม่ฝนเอาโซน ไบค์อาบน้ำเสร็จขึ้นนอน พ่อถึงจะได้เข้ามานอนในบ้าน ก็อาการ ก็ไม่มีไข้ เพราะว่ากินยา พาราตลอดทุกแปดชั่วโมงเลยไม่มีไข้ แล้วก็มีกินยา อ่า ฟ้าทลายโจร แล้วก็มีน้ำที่แม่หน่อย ยายหน่อยเอามาให้ ผสมอะไรก็ไม่รู้ ฝาดฝาด ก็กิน น่าจะฆ่าเชื้อในลำคอ ก็กินไป แล้วก็ตอนนี้ก็ อ่า อีกห้านาทีจะห้าทุ่ม ก็เลยมาอัดในวิดีโอไว้ อัดถึงความเปลี่ยนแปลงแต่ละวัน วันนี้ก็ถือเป็นวันที่สองแล้วกัน เพราะว่าวันแรกคือเมื่อวานไม่ได้อัด เพราะว่าเร่งรีบฉุกละหุก จนวันนี้วันที่สอง อาการก็อาจจะมีเจ็บคอ แต่เจ็บไม่เยอะ เหมือน เหมือนเป็นหวัดธรรมดาทั่วไป เสียงเปลี่ยน น้ำมูกนิดนึง มีไม่เยอะ ไม่ถึงกับไหลออกมา ปกติ แล้วก็ปวดหัวไหม ไม่ปวด ปกติ อ่า ก็ เน้น ออกกำลังกายให้ปอดแข็งแรง เพราะว่าตอนนี้น้องโซนก็เพิ่งสองขวบ น้องไบร์ทก็เพิ่งสี่ขวบ ก็จะอยู่ อยู่ ยัง ยังไม่อยาก จากไปเร็ว เพราะฉะนั้นต้องทำตัวแข็งแรง ดูน้องไบร์ทน้องโซนโตก่อน ก็เดี๋ยวจะอัดความเคลื่อนไหวให้ อ่า น่าจะอัดความเคลื่อนไหวให้ทราบเป็นระยะระยะ เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลสมิติเวชแล้วถ้าเขาตรวจเจอเนี่ย อ่า คุณพ่อมีประกันอยู่ ทำประกันของเมืองไทยไว้อยู่ ก็คือ อ่า เป็นอะไรนะ โปรแกรม Elite Health ค่าใช้จ่ายกี่ล้านก็ไม่รู้ คุณแม่ฝนก็ทำไว้ให้ ก็จะน่าจะสมิติเวชน่าจะส่งตัวไปที่โรงแรม ก็จะเป็น จะไปพักตัวที่โรงแรม ไม่ได้ไปโรงพยาบาลสนามเหมือนอ่ารัฐบาล เพราะว่าที่ติดพร้อมกันหกคนที่โรงพักเนี่ย ไม่มีประกันเลย ต้องไปโรงพยาบาลสมเด็จ ต้องไปโรงพยาบาลอ่าวอุดม มีคุณพ่อได้ไป อ่าโรงพยาบาลสมิติเวชเพราะมีประกัน ก็ จะอัดความเคลื่อนไหวให้เป็นระยะระยะ อ่าวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เพราะว่าก็จะนอนพักผ่อนแล้ว แล้วก็ต้องเดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกมาสักตีสี่กินยาพาราเพื่อไม่ให้ไข้ เขาบอกว่าเป็นโควิดห้ามไม่ไข้ขึ้น ให้กินยาพาราดักไว้ ก็ อ่า ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่วันหาย แต่ก็พยายามออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงอยู่ โอเค เดี๋ยว พรุ่งนี้ผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะอัดให้ดูเรื่อยๆ โอเค แล้วเจอกัน